ดูมัน ขนาดผู้ใหญ่นั่งอยู่มันยังแอบใส่กันขนาดนี้นะ มันมีตัวร้ายอะ แอบหนีออกจากกรงนะวันเนี้ยดูมันมอง เอ้ยเอ้ยมันอายมันอาย <laughs> มันอาย เผลอไม่ได้อะ ดูมันมองเอ้ยดู มันโดนจับได้นะ เออว่าละเสียงอะไรพอเงยหน้าขึ้นไปดูอ้าว เล่นกันอีกแล้ว นี่ถ้าเกิดออกจากห้องไปนี่นะ เดินผ่านประตูมาแม่งซอยกัน มันจ้องแต่จะเล่นกันตลอดนะไอเด็กพวกนี้ดูมันทำหน้า มันรอเราออกไปข้างนอกนะ พอเราออกไปข้างนอกมันใส่กันแน่ ก็ ไอ้แบมโบ้คู่กับไอ้บอสนะ แล้วก็ ไอ้โยโย่คู่กับไอ้ชาลีนะ ชาลีนี่เป็นตัวเมีย yellow side ไอ้บอสก็เป็นตัวเมีย yellow side นะ ตัวผู้สองตัวเลย cinnamon นะ ฟุกนะ แต่ยังเด็กอยู่นะ เลี้ยงโตจากลูกป้อนนะ มันอายกล้องมันอายกล้องนะมันนึกว่าโดน ดูดูดู เดี๋ยวปิดกล้องมันก็จัดต่อนะ <laughs> โอเคก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะมาจับผิดเด็กดื้อนะ ว่าทำอะไรกันนะ